น้องนี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่โรงเรียนประถมพี่น้อง โรงเรียนที่แม่น้องดาเรียนมาแต่น้อยพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องดาจะพาชมบรรยากาศยามแลงๆนะพี่น้องเด้อ คือยามแลงพี่น้องนี่อันนี้คือ ถนนใหญ่หน้าหมู่บ้านแม่น้องณดาพี่น้องถนนใหญ่ก็คือเพิ่นก็สิเฮ็ดปูยางมะตอยงามอยู่พี่น้องนี่ นี่คือหมู่บ้านแม่น้องณดาพี่น้องอันนี้คือหมู่บ้านอันนี้เป็นเส้นทางหลักนะคะถ้ายังไม่ได้เข้าไปในบ้านพี่น้องนี่เส้นนอกบ้านพี่น้อง นี่แม่จะพาเลาะพี่น้องนี่อันนี้คือตลาดนัดพี่น้องรูปร่างคืออันนี้ตลาดนัด เนี่ยตรงนี้จะเป็นตลาดนัดทุกวันพฤหัสจะมีตลาดนัดตอนเช้าพี่น้อง ทุกพฤหัสจะมีบ้านเมืองรายจะเป็นนี่ตลาดนัดพี่น้องบรรยากาศพี่น้อง ยามเย็นๆมันก็เป็นประมาณนี้พี่น้องอันนี้ก็โครงสร้างของตลาดนัดพี่น้องนี่ ที่เราเห็นเขียวๆข้างหน้าเฮานี่พี่น้องเป็นสุขศาลาสุขศาลาเป็นประเทศลาวคือก็เรียกสุขศาลาถ้าเป็นประเทศไทยคืออนามัยพี่น้องนี่อนามัยบ้านหมู่บ้านแม่น้องดามันใหญ่พี่น้องมันก็ต้องเลยมีอนามัยพี่น้องเวลาคนมาคลอดลูกพี่น้องเพิ่นก็บ่ต้องไปในเมืองในนาพี่น้องเพิ่นก็คลอดนี่คลอดตรงนี้พี่น้องนอกจากคนใดที่เพิ่นคลอดยากพี่น้อง คือหมอตรงนี้เอาบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็สิได้ส่งไปในเมืองคือไปในอำเภอพี่น้องไปในอำเภอเพิ่นก็สิไปผ่าตัดไปหยังก็แล้วแต่เพิ่นนะพี่น้อง เนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบเคสน้อยๆเพิ่นก็สิอยู่ในนี้เลยพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดสับเสร็จอยู่นี่เลยพี่น้องนี่ ถ้าเป็นเคสใหญ่ๆเพิ่นก็จะให้ลงไปในเมืองพี่น้องถ้าเป็นบ้าน ถ้าเป็นเปรียบเทียบเมืองไทยก็จะเป็นอำเภอเนี่ยพี่น้องบ้านแม่ก็เป็นแค่ตำบลนะสินะพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้อง เนี่ย เป็นแบบนี้รถก็มีพี่น้องรถกันรถใหญ่ก็หลายได้พี่น้องบ้านแมวนะรถใหญ่ก็หลาย อันนี้มันเป็นเส้นทางหลักมันก็เลยมีรถใหญ่รถหยังแล่นพี่น้องถ้าเป็นเส้นกลางบ้านก็บ่ค่อยมีรถใหญ่พี่น้องก็จะมีแต่มอไซค์จักรยานธรรมดาพี่น้องนี่ร้านค้าพี่น้องนี่เป็นร้านค้าแต่เป็นร้านค้าพวก ประเทศอื่นเขาเจ้ามาแล้วพี่น้องมาขายได้พี่น้องเป็นเวียด เป็นจีนแบบนี้พี่น้องเพิ่นจะมาเป็นค้าขายเป็นเฒ่าแก่เองพี่น้องส่วนคนลาวก็จะเป็นลูกน้องเขาพี่น้องส่วนมากนี่เป็นแบบนี้มันก็จะมีของมาขายมีเหล็กเส้นมีน้ำลายมีหลายๆอย่างพี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้องบ้านแมวดาค่ำๆเนี่ยเขาเลิกพี่น้องตอนนี้บรรยากาศช่วงนี้เด็กๆก็เลิกโรงเรียนพี่น้องตรงนี้ก็เป็นร้าน ซ่อมแป้งรถเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมีทุกอย่างเด้อบ้านแมวดาพี่น้อง มีโอ ขี่รถไปขี่รถมาพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเส้นทางพี่น้องนี่เส้นทางหลัก เข้าไปบ้านมันก็ซอกแซกพี่น้อง เข้าไปบ้านมันก็เป็นซอกแซกเลยพี่น้อง นี่เป็นเส้นทางอันนี้แม่เราเอาความเจริญก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันก็มีบ่อลำบ่อนที่เป็นที่บ่อหลุมขุมตกแบบบ่ดีเส้นทางพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามแม่เราก็เลยถ่ายเบิ่งซื่อพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งแบบตามซอยตามหยังพี่น้องมันก็จะมีหลุมมีบ่อพี่น้องธรรมดา แต่ตรงนี้เป็นทางหลักมันก็สิ ง่ายนะพี่น้องก็สิสะอาดหูสะอาดตาแบบนี้พี่น้อง นั่นพี่น้องเขาไปตรงนี้พี่น้องเขาไปในซอยนี่ก็จะเป็น เขาไปลึกๆพี่น้องน้องเขาแนมเห็นเหรอที่ป้ายสีเหลืองๆพี่น้อง จะเป็นไปรษณีย์พี่น้องไปรษณีย์คือ รับส่งทุกอย่างไทยลาวจบอยู่ที่เดียวนะคะบ้านแม่น้องดามีไปรษณีย์พร้อมนะพี่น้องเด้อ มีไปรษณีย์หรืออีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็สิเอิ้นแบบอีกอย่างหนึ่งมันสิไวกว่าไปรษณีย์พี่น้องแม่น้องดาก็เอิ้นหยังพี่น้องที่เพิ่นส่งขนส่งกันนะ พวกเคอรี่บ่น้องประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้แม่น้องดาบอกเข้าใจบ่ผิดนะพี่น้องนะ นี่คือบรรยากาศพี่น้องนี่ตอนเช้าๆบ้านแม่น้องดาก็เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ทางส่วนมากในหมู่บ้านก็ยังจะเป็นบ้านไม้อนุรักษ์ด้วยบ้านไม้พี่น้องบ้าน สองชั้นก็มีเด้อพี่น้องแต่บ่หลายพี่น้องนี่ สองชั้นก็มีอยู่แต่บ่ค่อยหลายพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นชั้นเดียวเป็นบ้านไม้พี่น้องเด้อแม่ดาสิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่ นี่เราขี่ทางมา สิงงบ่พี่น้องขี่รถต้องขี่ซ้ายมือนะคะ ขวามือบ่ได้เด้อพี่น้องต้องขี่ซ้ายมือร้านนี้พี่น้องร้านขายโทรศัพท์ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ร้านขายโทรศัพท์ร้านซ่อมโทรศัพท์มีทุกอย่างพี่น้อง หมู่บ้านแมงดาก็ถือว่าเจริญอยู่พี่น้องเลยแต่ว่าถ้าเลยไปอีกหน่อยนึงเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงพี่น้อง บ่มีฮอตไฟเอาง่ายๆพี่น้อง <laughs> ไฟฟ้าก็บ่มีใช้พี่น้อง แต่ละหมู่บ้านจะไม่เหมือนกันนะคะการบริหารงานก็จะไม่เหมือนกัน บ้านแมงดาจะเป็นแบบนี้นี่พี่น้องนี่ในหมู่บ้านแมงดานี่เป็นทางที่ เพิ่นพัฒนาแล้วพี่น้องว่าตรงว่าเพิ่นพัฒนาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ เพิ่นก็สิเททางคอนกรีตพี่น้องทางคอนกรีตที่เราเห็นนี่พี่น้อง หมู่บ้านพากันเก็บเงินกันเองเด้อพี่น้องเก็บเงินแล้วก็พากันเฮ็ดเองลงมือเองพี่น้องไม่ได้ร่วมมือกับรัฐบาลอะไรทั้งนั้นพี่น้องอันนี้ ร่วมมือกัน ในหมู่บ้านเฉพาะแค่ในหมู่บ้านพี่น้อง ถ้าเขาอยากได้สวยได้งามก็เขาก็ต้องพากันเฮ็ดพี่น้อง นี่ร้านคงร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ บ้านก็มีบ้านชั้นเดียวส่วนมากเป็นบ้านไม้คือแม่น้องดาวาพี่น้อง เป็นบ้านไม้นี่บรรยากาศพี่น้องข้างหน้าก็จะเป็นวัดพี่น้องนะข้างหน้าก็จะเป็นวัด ที่แม่น้องดาถ่ายให้ FC เบิ่งพี่น้องนี่ นี่บ้านก็มีชั้นสองชั้นบ้านไม้พี่น้องนี่เป็นแบบนี้เลยนี่ บ้านก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องถ้าคนบ่มีนี่เพิ่นก็เป็นบ้านแบบนี้พี่น้องบ้านไม้แบบนี้พี่น้อง มีหลายระดับมีทั้งคนจนคนรวยพี่น้องปะปนกันไปทั้งรวยทั้งจน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ในร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ร้านค้าก็ประมาณนี้นี่หอยขายนอนขายนี่พี่น้อง ร้านค้าก็มีใหญ่มีน้อยพี่น้อง ฮะ นี่พี่น้องอันนี้เป็นวัดพี่น้องวัดบ้านแม่น้องอดาพี่น้องข้างในเป็นวัดพี่น้องนี่ข้างในเลยไป นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ พี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้อง นี่บริเวณวัดเด้อพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้เป็นกลางบ้านพี่น้อง อันนี้เป็นกลางหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้บริเวณวัดที่พี่น้องนาถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่บริเวณวัดที่แม่ของทาถ่ายพี่น้อง บรรยากาศหมู่บ้านพี่น้องนะ ถือว่าหมู่บ้านแมงดาถือว่าสะอาดนะพี่น้องขยะก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าส่วนมากชาวบ้านเพิ่นก็สิเก็บของไผของมันแต่ว่าเก็บแล้วเพิ่นสิเผานะพี่น้องเวลาเป็นขยะเป็นเศษ ขนมเศษหยังเศษถุงขนมหยังนี่เพิ่นก็สิบ่มีเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่ถังขยะหยังเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็สิเผากันพี่น้องต้องทำความสะอาดเองนะพี่น้อง บ่ได้ อันนี้พี่น้องต้องแบบว่าบ้านแต่ละบ้านนี่ต้องรักษาความสะอาดเอาเองพี่น้อง บ้านใด สะอาดก็คือสะอาดนะพี่น้องว่าตรงๆสะอาดบ้านใดสกปรกก็คือว่าอะไรพี่น้องนี่บรรยากาศพี่น้องไอ้ตรงกลางเป็นทางคอนกรีตอย่างเดียวเลยพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้พี่น้อง มันก็เห็นเป็นพี่น้องอยู่ธรรมชาติ นะ ถ้าคนมีเงินแหน่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ้านสองชั้นพี่น้อง นี่บรรยากาศตามหมู่บ้านพี่น้องแม่น้องดาจะถ่ายให้เบิ่ง ตอนเย็นๆพี่น้องคนยังบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ คนสิมีตอนใดฮู้บ่พี่น้อง ช่วง 4-5 โมงแลงคนจะมาจากนา คนสิมาจากไร่จากนากะเพิ่นก็จะมาหากับข้าวกับน้ำพี่น้องหลาย
มันคือร้านเค้กเกิด
ไหนไม่มีหรอกลูก
ไม่เราเห็นเมื่อกี้อ่ะ
นี่คือเป็นร้านค้าพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยว
มันดู
ร้านก๋วยเตี๋ยว อ้าวไม่ใช่ ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเด็กๆไปใส่นอเด็ก
ตอนคืนเขาเปิด
ๆอันนี้ บ้านเมืองก็จะเป็นอย่างซี่พี่น้องบ้านเมืองบ้านแม่น้องดา บรรยากาศ ทางแม่น้องดาจะเป็นทางหมู่บ้านจะเป็นทางคอนกรีตนะพี่น้องเด้อ ทางหมู่บ้านจะทางคอนกรีตคือชาวบ้านจะร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนัดนี่พี่น้อง พี่น้อง ก็จะเป็นตลาดนัดในบรรยากาศพี่น้องอากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยณตอนนี้คืออากาศกำลังสบายเย็น เด็กๆก็จะรวมตัวกันคือหมู่บ้านแม่น้องดาแล้วบางคนว่าทำไมถ่ายคลิปแต่เด็กๆบอกเด็กๆบอกเลขพี่น้องเด็กน้อยหลายพี่น้องแล้วเพิ่นก็อยากมาบอกเลขพี่น้องแม่น้องดาบ่ได้บังคับเลยพี่น้องเพิ่นบางคนก็แล่นมาบอกเองบางทีเห็นแม่น้องดาไปหันไปนี่พี่น้องเพิ่นรู้ว่าแม่น้องดาเห็น YouTube แบบนี้พี่น้องว่าหาเลขหาหยังเพิ่นมากับเพิ่นบางคนเพิ่นก็มาเองบางคนก็เป็นยายเพิ่นหรือแม่เพิ่นพี่น้อง มาบอกว่าเอ้ยมาถ่ายลูกข่อยแน่ลูกข่อยบอกเลขซั่นซี้พี่น้องแม่น้องดาก็ต้องถ่ายเด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นงานเฮาพี่น้อง บางคนอุ้ยเอาแต่เด็กมาหลอกจังซั่นจังซี้พี่น้องบ่แม่นเด้พี่น้องเด็กน้อยบางคนเพิ่นก็บอกเลขแม่นเด้พี่น้อง เฮาก็บ่รู้หรอกเลขสิออกตัวใดพี่น้อง บางเด็กน้อยเพิ่นบอกแม่เพิ่นน่ะ บางคน6-7งวดซ้อนก็มีพี่น้อง เนี่ยพี่น้องอันนี้โรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อนี่โรงเรียนที่แม่น้องดาเรียนแต่น้อยๆพี่น้อง โรงเรียนประถมเดี๋ยว มื้ออื่นเข้าโรงเรียนบ่นิว
โอ้
แล้วมื้ออื่นแม่น้องดาสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศตอนนักเรียนเพิ่นมาโรงเรียนพี่น้องถึงมาถ่ายบรรยากาศเก่าๆให้ FC เบิ่งพี่น้องว่า
จะเข้าโรงเรียนเลยนะ
เนี่ยนี่บรรยากาศนี่พี่น้อง นี่บรรยากาศข้างทางนะคะช่วงเวลา4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงพี่น้อง เอา
แม่ค่ะ
ค่ะ
วันไหนนะเฮ็ด
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เราก็ไม่รู้
นี่อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ผักคูนข้างทาง คือว่าหมู่บ้านแม่ของดาก็เจริญไปหลายพี่น้องเอ้ย บ่คือเก่าคือแต่ก่อนแล้ว
ไอ้แค่มัน
เฮ็ดงานอยู่พี่ดา นี่บรรยากาศพี่น้อง เลาะชมวิวบ้านเมืองค่ะ
หนูต้องวางก็ไม่ให้แพ้หมู แต่เราก็บอก
นี่หมู่บ้านแม่ของดาจะเป็นหมู่บ้านใต้พี่น้องอยู่ทางใต้พี่น้องนี่ เนี่ยทางบ้านเขาทางแม่มาก็เป็นทางคอนกรีตแบบนี้แหละพี่น้อง นี่อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านพี่น้องส่วนมากคือ FC เห็นนะพี่น้องนี่หมู่บ้านแม่ของดาก็ บ้านเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่
แม่คะ จะไปซื้อแค่หมู
นี่พี่น้องบรรยากาศเด็กน้อยก็เล่นพี่น้องนี่ เด็กน้อยค่ำๆมาในนางซูมเบิ่งผู้เด็กน้อยพี่น้องเพิ่นก็สิเล่นเตะบอลเตะหยังพี่น้องเพราะว่าหน้าบ้านแมงดามันเป็นเนี่ยพี่น้อง เป็นลานกว้างๆแบบนี้พี่น้องนี่ ลานกว้างๆแบบนี้พี่น้องเด็กน้อยเพิ่นก็สิมาชุมนุมกันตอนเย็นๆพี่น้องตอนเย็นบ่มีหยังเฮ็ดเพิ่นก็สิมาชุมกัน เล่นนั่นเล่นนี่พี่น้องนี่ เล่นกีฬาพี่น้องนี่บรรยากาศบ้านๆพี่น้องนี่ สิเป็นแบบนี้ค่ะเด็กน้อยก็จะมาเตะบอลเตะหยังพี่น้องนี่ อันนี้ถือว่าน้อยนะพี่น้องนะ ถ้ารวมตัวกันเนี่ยโอ้พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยนี่บรรยากาศหมู่บ้านแมงดาจะเป็นแบบนี้